ทางสถานีตำรวจเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะครับโดยการเปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้นำรถนะครับมาจอดและก็เป็นศูนย์อพยพด้วยครับ ตำรวจภูธรภาค 4นะครับได้เปิดพื้นที่ ทุกโรงพักเป็นจุดจอดรถและก็ศูนย์อพยพหรือว่าตั้งโรงครัวนะครับพร้อมส่งชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างครอบคลุมในทุกพื้นที่แล้วก็ยังจัดสายตรวจทางน้ำนะครับเพื่อเฝ้าระวังทรัพย์สินของประชาชนด้วยครับ ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ 4 นะครับ พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เปิดเผยว่าได้สั่งการให้ทุกโรงพักในสังกัดทั้ง 12 จังหวัดภาคอีสานตอนบน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยพื้นที่อำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขงในขณะนี้นะครับระดับน้ำได้เอ่อเข้าท่วมแล้วในหลายพื้นที่ซึ่งทางตำรวจทุกโรงพักได้เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนโดยการสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองทหารและหน่วยงานต่างๆในการช่วยอพยพประชาชนออกมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือเร่งทำ พนังกั้นน้ำในจุดเสี่ยงนะครับและที่สำคัญคือการจัดการจราจรในจุดที่เกิดเหตุน้ำท่วม หากจำเป็นต้องปิดถนนและทำการกำหนดเส้นทางเบี่ยงเนี่ยหรือทางลัดต่างๆตำรวจจะต้องอำนวยความสะดวกและจัดการจราจรตามแผนที่กำหนดไว้โดยทันที
ส่วนในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ก็ได้มีการจัดชุดสายตรวจทางน้ำและชุดเคลื่อนที่เร็วค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปตรวจตาบ้านเรือนของประชาชน ในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งก็พบว่าบางครอบครัวนะคะ ไปพักที่จุดอพยพ ขณะที่บางครอบครัวค่ะ ก็ได้ส่งตัวแทนเฝ้าบ้านเรือนไว้เพื่อความปลอดภัย เพราะฉะนั้นในทุกพื้นที่นะคะ จะต้องเพิ่มความเข้มงวด ตรวจตราพื้นที่ ซึ่งหากไปตรวจพบกลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุลักทรัพย์ หรือกระทำการใดที่ผิดกฎหมายซ้ำเติมผู้ประสบภัย ตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดทันทีค่ะ